เบิ้ลตัดสับระเบิดครับท่านผู้ชมนะเบิ้ลตัดสับระเบิดเลยคันนี้นะครับออกรถคันนี้ไป หนึ่งพัน บาทได้ทรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะวิ่งหมื่นกว่าโลรถคันนี้ครับใช้งานมาแค่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรอ่าท่านผู้ชมนะใครที่สนใจแล้วกำเงินมา หนึ่งพัน บาทมาออกคันนี้ไปเลยมาออกคันนี้ไปเลย ว่าไงวัยรุ่นพบกับผมนะครับอาร์ตปาทาโร่ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปดนะครับ วันนี้นะครับรถที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่นี้นะครับผมบอกเลยนะเป็นรถวัยรุ่นสร้างตัวนะครับเป็นรถ ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า S ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่าคันนี้ผมบอกเลยวิ่งหลักหมื่นเท่านั้นนะ คันนี้ประวัติศูนย์นะครับท่านผู้ชมนะเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะจากด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมบอกเลยนะครับเป็นไฟใหญ่หน้านะครับอันนี้เป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับท่านผู้ชมนะเป็นหลอดไฮโดรเจนแล้วก็ตัวนี้นะไฟตันหมองเขารู้สึกว่าจะเป็นลูกแก้ว แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชมนะลูกแก้ว แอล อี ดี เลยกระจังหน้านะครับยังเป็นสีเทานะครับไม่ใช่สีโครเมียมนะครับแต่โลโก้นี่ก็จะเป็นโลโก้โครเมียมเลยครับ ISUZU โครเมียมนะ ตะแกรงต่างๆในกันชนนะครับเพื่อระบายความร้อนในห้องเครื่องมาครบออกแบบมาได้ลงตัวนะครับด้านข้างมาเลยด้านข้างมาเลยนี่เป็นไงล่ะแม็กซิ่งซิ่งนี่เป็นไงท่านผู้ชมแม็กซิ่งซิ่งเลยแม็กซิ่งยางซิ่งเลยครับผมบอกเลยนะครับนี่แม็กสภาพนี่ไม่มีรอยครับแม็กใหม่ยางใหม่เลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมสวยๆยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้โห ดอกเหลือๆลึกๆใช้ได้ยาวนี่ครับช่วงลงช่วงล่างนะครับผมบอกเลยว่าจัดทรงมาเรียบร้อยแล้วครับบอกเลยว่า ออกคันนี้ไปนะครับนี่ความฝันของทุกคนเลยครับออกรถ ISUZU D-MAX Cab โฟร์ นะครับหรือว่าสี่ประตูนะครับต้องทำทรงนี้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมออกรถไปไม่ต้องเสียเงินที่จะไปทำทรงนี้เลยออกรถคันนี้ไป หนึ่งพัน บาทได้ทรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะนี่มาเลยครับนี่เป็นตัว S นะครับตัว S นะครับไฟเลี้ยวนะครับจะไม่ได้อยู่ในกระจกมองข้างนะครับจะอยู่ตรงบังโคลนนะครับซ้ายขวาเลยสติ๊กเกอร์ต่างๆบอกว่าอ่า Cab โฟร์ต่างๆมีครบนะครับฝาครอบกระจกมองข้างนี่เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับมือเปิดเนี่ยเป็นมือเปิดโครเมียมเลยนะท่านผู้ชมนะคิ้วกันศาสตร์ไม่มีรถซิ่งไม่จำเป็นต้องมีคิ้วกันศาสตร์นะตรงนี้อ่ะแผงประตูนี่ครับเป็นไงครับกริบเลย กริบเลยนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยนะครับมาดูโครงสร้างกันดีกว่านี่ครับโครงสร้างเม็ดอาร์คต่างๆนะครับกริบเลยนะครับกริบเลยตรงนี้ผมบอกเลยว่า รถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับน้องๆป้ายแดงเลยนะน้องๆป้ายแดงเลยวิ่งหลักหมื่นผมบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับเราให้ดูท่านผู้ชมดูโครงสร้างต่างๆครับหัวน็อตนี่ครับบานพับประตูนี่ครับ นี่ไม่มีการขันนะครับไม่มีการขันเลยนี่โอ้โหสวย สวยครับประตูที่สองครับเป็นไงแผงประตูนี่ก็กริบเลย กริบเลยนะครับนี่เอาดูเม็ดอาร์คนะครับโครงสร้างต่างๆที่ผมให้ท่านผู้ชมดูก็คือว่า เม็ดองเม็ดอาร์คนี่อยู่เดิมทุกจุดเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมตรงนี้อ่า รถสวยครับเอาง่ายว่าออกรถคันนี้ไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยผมลืมบอกท่านผู้ชมไปนะตอนนี้นะครับที่โชว์รูมของเรานะครับหรือว่าโชว์รูม Big Car นะครับบอกเลยว่ารถวัยรุ่นสร้างตัวนะครับหรือว่ารถ Isuzu D-Max เนี่ยมีประมาณสามสิบคันนะครับมีประมาณสามสิบคันเลยท่านผู้ชมนะครับอยากได้รุ่นไหนนะครับ กดเบอร์ผมเลยศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปดนะครับเพื่อที่จะมาทดลองขับรถหรือว่าจะให้ผมขับรถมาให้ดูได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะแต่วันนี้เป็นน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มเลยเอา cab four มาให้ท่านผู้ชมดูก่อนนี่ ล้อลงล้อหลังนี่ผมบอกเลยนะล้อหน้ากับล้อหลังนะครับสเต็ปวัยรุ่นเลยครับยางจะไม่เท่ากันนะครับยางจะไม่เท่ากันนะครับล้อหลังนะครับจะกว้างกว่านะครับล้อหลังจะเป็นขนาดยางสองเจ็ดห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับท่านผู้ชมนะล้อหลังจะกว้างกว่าล้อหน้าเป็นไงล่ะสไตล์ซิ่งอย่างนี้อยู่แล้วด้านท้ายเนี่ยโอ้โหเป็นไงล่ะ ด้านท้ายนี่อ่ะฮะ ไฟเบรกนะครับเป็นไฟเบรกอ่าไฮโดรเจนนะครับไฟตรงไฟถอยนี่เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี มาเรียบร้อยแล้วเพื่อสว่างในกลางคืนนะครับนี่โลโก้ต่างๆนะครับหรือว่าสติกเกอร์ต่างๆ ISUZU D-MAX นะครับ ดี ดี ไอ นะครับตัวนี้มือเปิดโครเมียมมานะครับท่านผู้ชมเห็นไหมสวยๆแถมอีกอย่างหนึ่งเลยเห็นไหมค้ำซีนะครับค้ำซีหลบป้ายทะเบียนซิ่งซิ่งมาให้เลยโอ้โห ผมให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยดูเพื่ออะไรให้ท่านผู้ชมดูให้เห็นโครงสร้างต่างๆนะว่าเฮ้ยรถคันนี้รถปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะสภาพนี้นะครับแม่งสวยจริงนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เห็นไหม ผมให้ท่านผู้ชมดูทุกคลิปนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ของผมนะครับรถมันไม่เคยชนหนักนะครับรถนี้มันประวัติศูนย์นะครับท่านผู้ชมนะรถชนมานะครับรถชนมาหรือว่าเคยเกิดอุบัติเหตุมานะครับผมก็จะรายงานตรงๆเลยนะครับนะรถที่ไม่เคยเป็นอะไรมาเลยรถประวัติศูนย์ผมก็รายงานตรงๆครับจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันขี้เกียจทะเลาะอ่ะอ่ะเนี่ยผมให้ท่านผู้ชมดูเลยครับว่ารถมันสวยจริงนี่เห็นไหม เอาง่ายๆว่าใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคันนี้อ่าฮะ ไปเป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมดูนะครับอ่ารอบคันแล้วรอบคันแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาเข้าไปดูใต้ฝากระโปรงหน้าแล้วก็ลองเบิ้ลท่อดูครับเบิ้ลเครื่องดูนะครับว่าเครื่องมันจะแน่นขนาดไหนไปรับชมกันไป ครับท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูเลยนี่ครับท่านผู้ชมนี่ผมบอกเลยว่านะรถคันนี้นะครับเครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิมไม่ได้มีการแกะนะครับท่านผู้ชมนะถ้ามีการแกะนะครับพวก mark ต่างๆนะครับ mark สีต่างๆเนี่ยจะไม่อยู่ตรงที่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมอันนี้ผมบอกเลยรถคันนี้มันมีแค่ท่อทำท่อมา เปลี่ยนล้อมาจัดทรงมา มีคันเร่งไฟฟ้าเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยจริงนะครับนี่ครับหัวนงหัวน็อตนี่ครับอ่านะ อันนี้อ่าฮะตรงนี้ผมบอกเลยว่ารถคันนี้เคยเปลี่ยนฝากระโปรงเป็น Kevlar มานะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมตรงนี้เลยผมโอ้โหสวยๆแต่แก้มนี่ครับผมแก้มเดิมๆเลยครับนะฮะ คานรับไฟใหญ่หน้านี่เดิมๆเลย คานหน้านี่เดิมๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะเดิมๆเลยนี่ฮะ เดิมๆดูยังไงนี่ดูแค่เม็ดอาร์คนี่ครับผมเดิมๆดูแค่เม็ดอาร์คนี่โอ้โหผมบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงนะครับตรงนี้นะ ผมบอกเลยคันนี้ยังไม่ได้อุด อี จี อาร์ นะครับท่านผู้ชมนะยังไม่ได้อุด อี จี อาร์ เลย เขาดูกันยังไง อี จี อาร์ นะเขาดูตรงนี้ครับผมนะ อี จี อาร์ มาจะมีอุดตรงนี้แผ่นอุดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่รถเดิมๆเลยไม่ได้อุด อี จี อาร์ ด้วยอ่า ผมบอกเลยครับคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับจะมาด้วยแรงม้าหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมสตาร์ทรถแล้วเบิ้ลให้ท่านผู้ชมฟังก่อนว่าเครื่องมันแน่นขนาดไหนแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเบิ้ลให้ท่านผู้ชมดูก่อนเลย นี่ครับผมบอกแล้วรถมันเป็นรถเดิมนะครับ นี่ครับอ่ารถมันทำท่อ เบิ้ลตัดสับระเบิดครับท่านผู้ชมนะเบิ้ลตัดสับระเบิดเลยคันนี้นะครับใครที่กำลังมองหารถซิ่งซิ่งหรือว่าวัยรุ่นสร้างตัวนะครับแนะนำเป็น ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า S ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาวคนนี้เลยครับท่านผู้ชมป่ะเราไปดูในห้องโดยสารกันเลยดีกว่าว่ามีออปชั่นอะไรบ้างไปรับชมกันเปิดภายในมาแล้วนะครับนี่เห็นไหมภายในของ Isuzu คันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นภายในโทนสีดำนะครับเป็นโทนสีดำตัว S ไม่ใช่เบาะหนังนะครับไม่ใช่เบาะหนังแต่เป็นเบาะผ้านะครับท่านผู้ชมเป็นเบาะผ้าแล้วก็ตัดด้วยด้ายขาวนะครับเย็บมาได้ดูแบบสปอร์ตมากเลยนี่ปีกของมันปีกของมันหัวหมอนนี่เห็นไหมผมบอกเลยว่า เขาออกแบบมานะครับให้มันเข้ากับสรีระของร่างกายครับให้มันดูสปอร์ตเหมือนเบาะของรถแข่งผมเห็นนะครับนี่คอนโซลคอนโซลนี่คอนโซลดำหมดเลยนะครับแล้วมันเป็นตัว S นะครับออปชั่นออปชั่นอะไรครับไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่ขี้เหร่เลยนะไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่เพราะอะไรออปชั่นมีอะไรบ้างเนี่ย เอส อาร์ เอส Airbag นะครับ Safety นะครับระบบ Safety มีครบมาเลยครับท่านผู้ชมนะมีครบเลยพวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับท่านผู้ชมนะพวงมาลัยสามก้านแล้วมี เอส อาร์ เอส Airbag ตรงนี้ด้วยเห็นไหม อ่าแต่ดังนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเลี้ยวนี่ครับไม่กุกไม่กักนะครับท่านผู้ชมนะนี่ผมบอกไปวิ่งหมื่นกว่าโลเองนะ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดวิ่งหมื่นกว่าโลรถคันนี้ครับใช้งานมาแค่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรอ่าท่านผู้ชมนะรถสองเกือบสามปีนะครับวิ่งขนาดนี้ถือว่าวิ่งน้อยมากนะท่านผู้ชมนะแล้วมาตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ก็เห็นไหมตรงเนี้ยมันเป็นหน้ากรอบวิทยุมานะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถไปใส่จอที่เป็นจอสองดินได้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะใส่จอสองดินได้แต่ตัว S นะครับตัวนี้เขาจะเป็นเครื่องเล่นนะครับเป็นเครื่องเล่นหนึ่งดินนะครับตรงนี้จะรองรับอ่า ซี ดี ดี วี ดี ได้ เอ็ม พี สาม ได้นะครับตรงนี้นะครับแล้วลองเสียบ ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ อ่าได้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับเห็นไหม ได้หมดเลยแล้วก็ครบนะครับเห็นไหม ไม่น่าเกลียดนะครับท่านผู้ชมไม่น่าเกลียดนะครับออปชั่นออปชั่นเขาเนี่ยมาฟังเสียงกันดีกว่า
ฉันข
อ๋อระบบเสียงนั้นก็สเตอริโอได้นะครับท่านผู้ชมตึ๊บๆเหมือนกันนี่ท่านผู้ชมนะ ไม่ขี้เหร่ครับไม่ขี้เหร่เลยท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีพนักรับแขนนะครับช่องเก็บของใหญ่ๆมาให้ตรงนี้อ่า ช่องวางแก้วนะครับตรงนี้ รูปแอร์นะครับแอร์ under lock นะครับนี่ปรับพัดลมได้นะครับตรงนี้ อันนี้ก็ปรับความเย็นของ เอ ซี นะครับตรงนี้เห็นไหมปุ่ม เอ ซี ปิดเปิดนะครับตรงนี้ตัวนี้ก็เอาให้พัดลมอยู่ระดับตรงไหนครับก็ตรงหน้าหน้ารองเท้าได้นะครับตรงนี้ ช่องเสียบ power outlet มีมาให้นะครับเห็นไหม แล้วก็ ช่องวางแก้วนะครับตรง นี่ครับตรงคอนโซลมีมาให้เหมือนโตโยต้าเลยครับนี่เห็นไหมตรงนี้ปึ๊บ กระจกนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นกระจกนะครับ manual อยู่ยังไม่ พับไฟฟ้านะครับนะแต่ปรับไฟฟ้าได้นะครับปรับไฟฟ้าได้นี่ ปรับเลนส์เนี่ยปรับเป็นเลนส์ไฟฟ้าได้อ่าท่านผู้ชมนะ ไม่ขี้เหร่ครับไม่ขี้เหร่นะครับ central lock มีนะครับท่านผู้ชมระบบ central lock มีตรงนี้ กระจกนี่ขึ้นลง auto นะครับฝั่งคนขับนะครับตรงนี้เห็นไหมขึ้น auto ไปเลย นะฮะ อ่า กระจกนี้ขึ้นลงได้ทั้งสี่บานนะครับ นี่ผมเหลือบไปเห็นนะครับอ่ามือจับซิ่ง มือจับ ซิ่งมาให้เลยตรงนี้ ตรงนี้ครับมันมี book service นะครับนี่เห็นไหม book service มันมีด้วยอ่า ระยะทางที่เขาเข้านี่ไหม เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสองหกห้า ตอน เก้าพันสามร้อยสามสิบเจ็ด นะครับตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้อ่ะฮะที่เขาเข้ามาก็เป็น เข้าอันนี้ฮะ เดี๋ยวเข้าอีกทีก็เป็นเดือนแปดนะครับหกห้านะครับปีนี้หกหกนะครับอ่าตรงนี้ไหมจะเข้าตอน หนึ่งเก้าสามสามเจ็ดนะครับตอนนี้ก็คือว่า ออกรถคันนี้ไปก็ เข้าศูนย์ได้เลยตรงนี้นะฮะเข้าศูนย์ได้เลย ประวัติอยู่ในศูนย์แน่นอนนะครับนี่นะ คู่มงคู่มือนะครับการใช้รถมีครบนะครับตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจตรงไหนเราสามารถเปิดจากคู่มือได้เลยนี่ มีครบนะครับอ่า เอาง่ายว่าเดี๋ยวนี้นะครับผมบอกเลยว่าการดูคู่มือก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการดูรถเพื่อให้เราสบายใจนะครับแต่เดี๋ยวนี้ บอกเลยว่าดูจาก YouTube ก็ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะดูเดี๋ยวนี้ดูจาก YouTube ก็ได้แล้ว YouTube ก็จะมีผู้รู้หรือว่ากูรูต่างๆนะครับมาสอนนะครับต่างๆครบเลยครับผ้าหลังคานี่ครับอ่ากิฟเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นรูปมือนะครับอาจจะเป็นมือของพ่อแม่ก็ได้ครับแปะ อ่าเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเห็นไหมดูจากไม้บังแดดนะครับอันนี้ก็จะเป็นถุงพลาสติกนะที่ออกมาจากศูนย์บริการของ Isuzu เลยยังไม่มีการแกะนะครับเนี่ยโค้ดต่างๆรหัสต่างๆยังอยู่ครบเลยเห็นไหมนะ โหโอเคอ่ะท่านผู้ชมนะ วัยรุ่นอ่ะที่กำลังจะสร้างตัวแนะนำคันนี้เลยนะ ป่ะเราไปดูห้องโดยสารแถวที่สองดีกว่าครับว่าเข้าไปในห้องโดยสารแถวที่สองเราจะรู้สึกอย่างไรไปรับชมกันท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สองนะครับผมบอกเลยนะ อันนี้มันเป็นกระบะสี่ประตูนะครับผมบอกเลยว่ามันจะนั่งสะดวกสบายกว่ากระบะที่เป็นแคปแน่นอนนะครับนะการใช้สอยหรือว่าประโยชน์การใช้สอยภายในห้องโดยสารเนี่ยสี่ประตูอ่ะ มันดีกว่าแคปอยู่แล้วผมบอกเลยว่านี่ headroom ผมเหลือๆ legroom ผมเหลือๆเข้ามาแล้วนั่งสบายครับผมก่อนที่จะจบรายการก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปฟังราคาเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปแซดไปฟังเสียงกัน ไปดูควันกันถูกใจวัยรุ่นไหม ไปทดลองขับรถกันไปเลยครับผมท่านผู้ชมผมลืมบอกท่านผู้ชมไปว่าตัวนี้ไม่ใช่ห้า speed นะตัวนี้เป็นหก speed แล้วนะครับท่านผู้ชมนะหก speed แล้ว นี่ อ่ะ นี่ผมบอกเลยว่าท่านผู้ชมนะหรือว่าวัยรุ่นที่กำลังจะสร้างตัวนะครับผมบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะตอบโจทย์แน่นอนเอาง่ายว่านะผมย้ำเลยย้ำแค่เงิน หนึ่งพัน บาทนะครับใครที่สนใจนะครับกำเงินมา หนึ่งพัน บาทมาออกคันนี้ไปเลยมาออกคันนี้ไปเลยไม่มีบวกเพิ่มด้วยอ่าใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ตรงนี้ ไปทดลองขับรถดีกว่า ผมบอกเลยว่า มันดีอ่ะง่ายมันดีเลยอ่ะ มันดีมากอ่ะเพราะว่า ดีเพราะอะไรเนี่ยรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจัดส่งมาครับอ่าโหลดลงล้อมาเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ใช่อุปสรรคในการใช้งานเลยครับตกลงตกหลุมเนี่ยครับไม่ดังนะครับเนี่ยลงคอสะพานเนี่ยครับไม่ติดเลยครับ ลงเนินอย่างนี้ไม่ติดเลยนะครับอ่า เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมดูเลย โอ้ครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่า จบแน่นอนครับจบจบเลย ใครที่ได้คันนี้ไปนะครับ ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะ เราไปฟังราคาดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมเอารถคันนี้มาขายเท่าไหร่เราไปฟังราคากันเลยไปผมบอกเลยนะครับ สภาพนี้นะครับพร้อมใช้งานเลยท่านผู้ชมกำเงินมา หนึ่งพัน บาทนะครับออกรถ ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า คันนี้ไปได้เลยนะครับวันนี้นะครับวัยรุ่นที่จะมาซื้อรถกับเซลอาร์ตนะครับเซลอาร์ตขายแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับย้ำว่า ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใครที่สนใจนะครับอยากจะสร้างตัวนะครับติดต่อเซลอาร์ตเลยเดี๋ยวเซลอาร์ตช่วยในการสร้างตัวช่องทางการติดต่อของผมนะครับอยู่ด้านล่างนะครับหรือว่าจะกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือจะกดเบอร์ผม ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด ก็ได้นะครับอ่าว่าจะซื้อรถคันนี้หรือว่าจะซื้อรถคันอื่นๆติดต่อผมอ่าวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.